ตีไป โอเค ขอพา พี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม ได้ไงล่ะ ขอพาพี่ไปอยู่ด้วย เอาเรื่องวะนี่ เอ็ม วี พี อีกแล้ว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะครับ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้องกาล่าเคอร์โซล่านะครับ น้องเป็นโปเกมอนร่าง สอง เลือด แปดสิบ ธาตุพลังจิตนะครับ ติดสองจี้ตี หกสิบ และมี ability Perish Body นะฮะ เมื่อน้องโดนตีจนตายเนี่ย เราจะได้ทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าเราทอยได้หัวคู่ต่อสู้ที่ฆ่าน้องนะฮะ จะตายไปด้วยนะ เรียกได้ว่าน้องเป็นวิญญาณอาฆาตนะฮะ ดึงให้ตายตกตามกันไปนะ ถือเป็นตัวที่ดีในการยืนแนวหน้านะครับใช้สองจี้ก็ทำ damage หกสิบ ได้ด้วย และในวันนี้นะฮะเราจะเอาน้องมาเล่นคู่กับนิมเฟียแล้วก็เอลฟี่นะฮะสำหรับวิธีการเล่นของ deck นะฮะเราจะเปิดด้วยน้องปะการัง หรือว่าจะเป็นอีบุยร่างจั่วหาเพื่อนก็ได้เนาะจากนั้นให้ดูนะฮะว่าคู่ต่อสู้เขาซิ่งแค่ไหนนะถ้าคู่ต่อสู้ซิ่งมากๆนะครับผมเราไปติดจี้ให้อีบุยตัวข้างหลังแล้วก็แปลงร่างเป็นเอลฟี่รอไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ได้ซิ่งเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถติดจี้ให้น้องปะการังเนาะแล้วก็พยายามตีตอดคู่ต่อสู้ไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะเวลาน้องปะการังยืนด้านหน้าเนี่ยคู่ต่อสู้จะคิดหนักมากนะฮะเวลาจะโจมตีซึ่งเราก็ไม่ต้องสนใจนะฮะเราก็ติดจี้คอยตอดทีละหกสิบไปเรื่อยๆนี่แหละถ้าน้องสามารถเก็บแต้มให้เราได้สักหนึ่งแต้มนะครับผมตอนที่เอลฟี่ขึ้นไปปิดเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วเนาะวิธีการเล่นคร่าวๆมีแค่นี้เลยฮะไม่ยุ่งยากเป็น deck ที่เล่นได้สนุกนะฮะและค่อนข้างมีประสิทธิภาพด้วยเวลาตัว carry ของคู่ต่อสู้โดนลากตายตามไปเนี่ยมันโคตรจะสะใจอะบอกเลยยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับและก่อนที่จะไปชม gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปุ๊บ โอเคฮะเริ่มคนที่สอง เจอกับ พลังจิตเหมือนกันอย่างนั้นหรืออ่าเราลงไปเลยสองตัว น่าจะเป็น ใช่แล้วเป็นเอฟี่นะฮะ อย่าโดน ปะการังฉันสาบแน่ อือฮึ ชืบ ใบแดงเนาะ โอเคมีอีบุยอีกตัวนะฮะ อ่ะ tackle ไป อยากได้ research อะหรือไม่ก็ขอนิมเฟียก็ได้ โอ้ยเขา research สองใบติด มันจะมากไปแล้วนะ หมายถึงจั่วนะมาจั่วมากไปแล้วนะ โอ้เป็นน้องตัวนี้นะฮะ โอเค ฮึบ อืม แล้วก็ต้องเอาเลยอ่ะเนาะ เหลือเยอะขนาดนั้นผมใบแดงเลยแล้วกันฮะ เก็บไพ่ของคุณไว้เถอะ อ่ะ ตีไป นี่นะ โอเค นิมเฟียนะฮะ เอ๊ะ เป็นการช่วยเขาหรือเปล่าเนาะ บอลโอเค ซาบรีน่า อ่ะ ตัวนี้ไป ทำไมก็ถึงซาบรีน่าวะ อือฮึ ปึ๊บ โอเค Research นะฮะ ขอนิมเฟียให้พี่หน่อย จุ๊บ จับ ยัง ยังไม่ไล่ บอไป โอเค ผม X Speed นะฮะ จึ๊บ ติดจี้ไว้แล้วตีต่อ อืม สมมติเขา retreat มาใช่ไหม หกสิบจะตาย โอเค เพราะงั้นผมต้องติดเคปเนาะ โอเค ตีไปฮะ นี่แน่ อ่าฮะ ซาบรีน่าอีกแล้ว โอ้โห พี่เขาขยันซาบรีน่งซาบรีน่า มีกี่ใบเนี่ย ตีมาเลย โอเค ขอพาพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม ได้ไงล่ะ ขอพาพี่ไปอยู่ด้วย มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ อ่ะ โอ้เขาเอา นิมเฟียขึ้นนะฮะ โอเค ได้ research อีกใบสวยงาม ขอนิมเฟีย ชึบ ชับ เอ๊ะ แปลกๆอืม โอเค ไม่ต้องคิดเยอะฮะ ตีไป อ่าฮะ จั่วหมดเด็กหรือยังเนี่ย ใกล้ละ ยังไงต่อครับ เฮ้ย พี่เขาคิดหนักเลยวะ เจอวิญญาณตามติดมาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะเข้าไป เอาไงดีฮะ อือฮึ กัสมานะ โอเค ชึบ อ่ะ อย่างนี้ก็ จี จี ฮะ มันเก่งเกินอ่ะดิ ไป retreat ใครจะว่าไงไม่รู้ แต่ว่าน้องปะการังเราแบกมากนะฮะเกมนี้ นี่แน่ สวยงาม เอาวะ เกมแรกก็ได้โชว์แล้ว เอ้ย นี่ เอ็ม วี พี มาฮะ เริ่มคนที่สอง เจอเหล็ก เอ่อ ไม่มีน้องปะการังแฮะ อันนี้แพ้เหล็กปะ ไม่แพ้ โอเค อ่า งั้นผมลงแบบนี้ไปก่อนนะฮะ โอ้ เป็นไอมูโดฮะ โอเค แหมเขาติดอันนี้ไวเหลือเกิน เราตีเบาเลยนะฮะ Red Card อืม ควร Red Card ไปเลยไหม ยังไม่ต้องก็ได้เนาะ ไป ตีไปก่อน ยี่สิบ อือฮึ ปึ๊บ โอเคมาแล้วน้องปะการัง number one ปะการัง number one อืม กำลังคิดว่าผมจะแปลง เจ็ด อ่ะ มา จิโอวานนี่นะฮะ โอเคไม่เป็นไร เคฟเนาะ อ่ะ อันดับแรกฮีลตัวเองไปก่อนฮะ จู แล้วก็ ไป น้องปะการัง แล้วก็ คิดว่าเขาจะมี ไอ้นี่อีกปะ จิโอวานนี่อีกปะ น่าจะไม่มีแล้วนะ ไป end turn ก่อน โอ้โห ใส่รัดว่ะ คุณพี่เขาจะเอาให้ได้ ขอนิมเฟียได้ปะ มือค่อนข้างจะแปลกๆนะฮะจังหวะนี้ คิดว่าเขาไม่น่ามี ไซรัสอีกใบแล้วนะ กล้าตีเปล่า ซาบีน่าอีกโอ้โหพี่เขา จัดใหญ่ใส่สุดจริงๆ เออจริงผมน่าเอาอีบุยตัวนู้นไม่เป็นไรฮะ ตีมาเลย ไป รีเสิร์ชชื่อ จุ๊บชับ โอเค ติดให้ตัวนี้ไปก่อนนะฮะ ไป ตี ตอดเข้าไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้อืม อยู่ที่ว่าพี่เขากล้าตีเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหย เดี๋ยวนะ คุณพี่เขามีกี่ใบเนี่ยการ์ดพี่เนี่ย อืมโอเค research ฮะ จึ๊บชับ อ่าแปลงร่างต่อ อ่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเดี๋ยวผมจะ ติดเคปให้ตัวด้านบนนี้นะฮะ แล้วก็ ใช้อาบิฮีลให้ตัวข้างล่างเนาะ เผื่อเขาจับพลัดจับผลูมี ไซรัสอีกใบนะฮะ อ่ะมาดิ ดูว่าใครจะเหนียวกว่ากัน อ่าฮะ Center Lady ไม่เป็นไรฮะ โปเกบอลต่อ น่าจะมีสองสแกมเมอรี่นะ โอเค ตีมาเลย อ่ะ อ่าสักครู่นะฮะ โอเค อ่ะ กลับมาแล้ว แหม เมื่อกี้ น้องเขาอุตส่าห์ น้องเขาอุตส่าห์แบบ เอาสเกมเมอรี่ตายตกตามกันไปได้นะฮะ ไซรัส อือฮึ โอเค อย่างนี้น่าจะ จี จี ฮะ เอ๊ะ ใช่ปะนะ ใช่แหละ เรากำลัง บี เอ็ม เขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เขาลด damage ไปเนาะ อ่ะ ตี โอเค สวยงาม เฮ้ย ไอ้น้องปะการังมัน เอาเรื่องว่ะนี่ <laughs> เอ็ม วี พี อีกแล้ว โอเคฮะเรื่องคนที่สองมันดีจริงๆ เจอไฟฟ้า อ่าฮะ อาจจะน่าเสียดายนะฮะที่เราไม่ได้เปิดด้วย น้องปะการัง อ่าฮะ โอ้เขาเล่นตัว แมงมุม น่าจัวนะครับเนี่ย โอเคขอให้เป็นน้อง เฮ้ย กำลังคิดว่า อ่ะผมเล่น ผมเล่นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ปึ๊บโอเค นิมเฟียมา อ่าช่วยจั่วหน่อยครับ ชุบ ชับ โอเค อ่าผม ผมเอาเอลฟี่ เดินเกมไปก่อนนะ ตีไป ฮัลโหลพี่กลับมาก่อน โอเค ไปต่อฮะ มาเริ่มคนแรกนะฮะเจอไฟฟ้า เริ่มคนแรกเอ่อ ขอเปิดด้วยน้อง ไปก่อนแล้วกันฮะ โอเคสลาโอล่า อ้าวเจอไอตัวเดิมนี่ ใช่ไหม หมายถึงไอญี่ปุ่นคนเดิมอะ หรือเปล่าวะ อ่ะ end turn ไหมฮะ ใช่ปะ คนเดิมปะ จำไม่ได้ เดี๋ยวขอเช็คก่อน เออว่ะใช่ ตัวเดิม ไอตัวนี้ใส่ไม่ดี อืม มันอาจจะเอาไรโคมายิงผมเนาะ โอเค เทิร์นไปฮะ อือฮึ โอเค โอ้ ถ้าเขาเล่นอย่างนี้ ผมสวนเลยก็ได้นะ อ่า รีเสิร์ชไปก่อนฮะ จุ๊บ จับ อืม โอเค ได้นิมเฟียอีกตัว จั่วไปอีก ปึ๊บ ซับ อ่ะ แปลงร่างฮะ ขั้นแรกฮีลไปก่อน ฮีลเสร็จก็ตีมาเลย นี่แน่ โอเค เขารีเสิร์ชนะฮะ ยังไงต่อสิ อ่าฮะ ติดเคป อืม โอเค เดี๋ยวผมต้องเรดการ์ดแล้วนะ อ่า ฮีลิ่ง อยู่ตัวเองไปก่อน รูป จากนั้นนะฮะ เรดการ์ดใส่ ถือว่าเยอะกว่าจะเมื่อย แล้วก็ตีไป โอเคก็เอาไรโคขึ้นมานะฮะ <coughs> อือฮึ คิดว่ามันมีไซรัสไหม คิดว่าน่าจะมีแหละ โอเค ปึ๊บ ชาร์ป สวยงาม ขั้นแรกนะฮะ ฮิวให้ตัวเองก่อน แล้วก็ ปิดเคปให้ตัวนี้ นี่คือกระบวนท่า โอเค X Speed นะฮะ ตีไป มาดูกันว่าเขาจะร้องไห้หนีไปอีกหรือเปล่านะฮะ ไอคนนี้ อือฮึ ลีฟมาเลย โอ้โห red card ว่ะ เอออาอันนี้อาจจะเจ็บอยู่ ชูบชาร์ป อ๋อแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ได้ใบสุดท้ายอยู่ดีนี่หว่า โอเค จี จี อย่างนี้ <coughs> มันจบแล้วไอ้ทิศ เนี่ย มันเป็นความซวยของแกเว้ย หนีไปร้องไห้อีกหรือเปล่า ไม่หนีแล้วเนาะ โอเค เออ จำไว้ว่าอย่า เอ เอฟ เค ใส่คนอื่น โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับน้องปะการังนะฮะ เป็นการ์ดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ดูเหมือนจะมีมนิดๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราทอยเหรียญแม่นขึ้นมานี่มันจะเก่งมากๆเลย ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะจากกันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ